บอกเขาว่าไม่เป็นไรแค่นี้เอง หลายคนท่องมาแต่ you are welcome ตอนเด็กๆอย่าว่าเด้อหนูออกเสียง you are welcome หนูออกเสียงจริงอย่าออกตามหนูเด้อ มันคือ you are welcome, you are welcome แต่ฝรั่งเขาใช้อีกแบบเดเวลาหนูขอบคุณเพื่อนอังกฤษหนู Thank you for your help ขอบคุณนะที่ช่วยแล้วเขาตอบมาที่ได้ยินบ่อยอีหลี That's alright, that's alright หรือเอาชัดๆนี่ That's alright จังสิ คุณก็สิบ่เห็นฝรั่งพูดจังสิมันบ่ you that's alright มันก็บ่ได้สุรวบคำไปเลย Alright, alright, that's alright หรือง่ายๆเลยก็ That's okay, that's okay ไม่เป็นไรหรอก Don't mention it, don't mention it ก็ได้ ต้องเอ่ยถึงมันหรอกไม่เป็นไรเล็กน้อยนะมูซูจำได้บางโบ ประโยคนี้เคยได้เรียนตอนประมาณม.2 อันนึงที่เพื่อนร่วมงานที่อังกฤษเว้าบ่อย Oh, not at all เอาชัดๆนี่ Not at all นี่เราสิเข้าใจง่ายรวบคำซะสู Not at all ไม่เป็นไรอ่ะ It's nothing, it's nothing ไม่เป็นไรเลยไม่เห็นได้ทำอะไรเลย It's nothing. No worries, no worries อันนี้ก็ได้ยินบ่อยถ้าจะบอกว่าไม่มีปัญหาเลย Not a problem, not a problem. No problem, no problem บอพอมแพมบอ problem ดิฉันรู้หมดเลยเดโมศูนย์ problem แต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามใช้และใช้บ่ได้ Never mind, never mind มันไม่ได้แปลว่าไม่เป็นไร มันแปลว่าช่างมันเถอะมันก็ผิดสถานการณ์สุดใช้กรณีนี้บ่ได้ แต่มันจะใช้กรณีที่เราคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ได้ยินว่าเราพูดอะไร แล้วเราขี้เกียจพูดซ้ำอะ Never mind ช่างมันเถอะคำศัพท์ต้องจำเป็นกลุ่มคำจำเป็นสถานการณ์ว่าประโยคนี้ใช้กับสถานการณ์ไหนบ้าง อย่างเช่นคำว่า No worries, that's okay, that's alright ใช้เวลาตอบรับคำขอบคุณ ส่วนคำว่า never mind มันคือใช้เวลาที่อุ้ยไม่อยากพูดสิ่งนั้นซ้ำช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอก คุณติดแค่แปลแบบสัตว์ไทยชีวิตคุณงงเลย มันแปลบ่ตรงตัว